จ้าสวัสดีนะคะ ทุกคนจ๋ามาพบกันอีกแล้วจ้าในช่อง Ning madam tūrkiye หมูเถื่อนตุรกีค่ะทุกคนจ๋ามาจ้าทุกคนจ๋าหลังจากที่หนิงลงคลิปไปเนาะเกี่ยวกับว่าเมื่อฉันตกมาเป็นเมียคนที่สามนะทุกคนจ๋าหลายๆคนก็เข้าใจและหลายคนก็ไม่เข้าใจ นั่นมันคือเป็นประสบการณ์และก็ความคับแค้นใจที่เราเคยเจอมา หนิงได้ออกมาแชร์ประสบการณ์ของหนิงเอง แล้วก็ เหมือนประวัติส่วนตัวนะ ถ้าเกิดใครอยากรู้ก็ฟังอะไรแบบนี้ถ้าใครไม่อยากรู้ก็ต้องฟังอ่ะ <laughs> หนิงอยากให้ฟังอ่ะอะไรประมาณนี้หนิงมาทำคลิปไงทุกคนเข้าใจป้ะหนิงก็ต้องมี moment หรือ story อะไรต่างๆ แบบนี้ให้ทุกคนฟังใช่ไหมหนิงอยากเล่าอะไรประมาณนี้นะทุกคนจ๋าแล้วก็เป็นประสบการณ์ให้กับบรรดา สะใภ้ใหม่ที่จะมาเจอเหตุการณ์อย่างหนิงบ้าง ที่ผัวมีเมียหลายคน หรือว่ามีลูกหลายคนอะไรแบบนี้อย่างเช่นหนิงอีกเหมือนกันเนาะไปค่ะทุกคนจ๋าก่อนจะไปฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนิงด้วยนะคะ ทุกคนจ๋าก่อนที่จะไปฟัง EP ตอนที่3นะคะทุกคนจ๋าตอนที่3นะทุกคนเกี่ยวกับตัวหนิงเองนะทุกคนจ๋ามาค่ะทุกคน ไปฟังกันเลยค่ะ จ้าทุกคนจ๋ามาฟังกันเลยจ้า มาจ้านะจ้าทุกคนจ๋าหลังจากที่หนิงลงไปเนาะว่า ฉันเป็นเมียคนที่สามอะไรแบบเนี้ยก็จะมีกระแสตอบรับดีมากทุกคนจ๋าไอ้นั่นแต่นั่นนะคือเรื่องจริงนะที่หนิงประสบพบเจอเนาะทุกคนก็จะมีหลายๆคอมเมนต์ที่คอมเมนต์มาด้านลบเยอะมากนะทุกคนจ๋า ด้านบวกก็มีแค่นิดเดียวนะทุกคนจ๋าก็คือบางคนก็แบบ ตำหนิหนิงบ้างว่าหนิงไม่สวยบ้างอะไรประมาณนี้นะทุกคนจ๋าหนิงไม่สวยบ้างหนิงไม่มีเสน่ห์บ้างแล้วก็หนิงอ้วนบ้างหนิงเป็นอีคางคกบ้างแล้วก็หนิงเนี่ยเป็นแบบ หน้าใครจะไปเอามันอะไรประมาณนี้เนาะหรือโอ๊ยใครอยากจะมาเอามาเป็นมาดามอะไรประมาณนี้นะทุกคนคำถามหลายๆอย่าง คำคอมเมนต์ติชมหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นตำหนิ สามีหนิงตำหนิหนิงด้วยอะไรแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะหนิงอยากบอกว่าไม่เป็นไร มันคือมันเป็นสิ่งที่หนิงได้เล่าออกไปแล้วอะไรแบบนี้หนิงก็จะยอมรับในคอมเมนต์นั้นๆแล้วก็หนิงก็จะปรับปรุงในสิ่งที่หนิงพูดไม่ดีหรือว่าพูดผิดอะไรต่างๆนานาเนาะวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับตัวหนิงเองเนาะทุกคนจ๋าสำหรับหนิงแล้วเนี่ยนะทุกคนจ๋าหนิงเคยทำงานที่โรงงานเนาะแต่ว่าหนิงจะพูดประเด็นนี้ก่อนนะหนิงพูดภาษาอังกฤษภาษาตุรภาษาอังกฤษไม่เป็นเราเป็นแค่พนักงานกระต๊อกกระต่อยอะเราไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้อยู่แล้วและก็มีคอมเมนต์หนึ่งที่มาตำหนิว่าทำงานถึงโรงงานและพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นอะไรประมาณเนี้ยหนิงอยากจะบอกว่าแค่พนักงานโรงงานปกติธรรมดามันไม่สามารถที่จะพูดได้อยู่แล้วภาษาอังกฤษเนาะทุกคนประมาณนั้นอันนี้ก็คือหมดไปเนาะแล้วข้อ2นะทุกคนก็คือจะมีคนมาบอกว่าหนิงไม่สวยใช่ค่ะหนิงไม่สวยจริงๆหนิงยอมรับว่าหนิงไม่สวยจริงๆไม่สวยเลยแต่อย่าลืมนะทุกคนจ๋าว่า มาอยู่ที่เมืองนอกอะขี้เหร่ที่เมืองไทยแต่ไฉไลที่เมืองนอกนะคะ ทุกคนจ๋าอย่าลืมนะคำนี้หลายๆคนอาจจะมองว่าหนิงไม่สวยเนาะในสายตาคนไทย แต่ในสายตาคนที่เมืองนอกเมืองนาเนี่ยเราก็สวยในระดับหนึ่งละเราก็เป็นเพชรเม็ดหนึ่งนะทุกคนจ๋าอย่าลืมนะหนิงก็เปรียบเสมือนว่าหนิงก็เป็นเพชรเม็ดหนึ่งมาอยู่ที่นี่นะทุกคนจ๋าก็สวยแหละถึงไม่ใช่เพชรแบบเปล่งประกายอะไรมากมายแต่ก็คือสวยในสายตาของคนหลายๆคนอะไรแบบเนี้ยหนิงก็ทำให้หนิงมั่นใจในระดับหนึ่งว่าหนิงสวยอะไรประมาณนี้เนาะต่อไปก็คือขี้เหร่ มันก็อยู่ในหมวดเดียวกันนะทุกคนจ๋าแบบสภาพอย่างมึงไม่มีใครเอาหรอกอะไรประมาณเนี้ยอีคางคกอะไรแบบเนี้ยนะทุกคนจ๋ามันมีคำถามหลายๆอย่างอะไรแบบนี้แต่ไม่เป็นไรหนิงก็คือยอมรับที่ในคอมเมนต์มานะทุกคนจ๋า ก็คือหนิงเนี่ยทำงานเป็นพนักงานที่เป็นพนักงานโรงงานธรรมดานะทุกคนก็คือไม่ได้ผัวแหละหนิงไม่ได้ศึกษาเนาะมันอันนี้มันก็จริงมันจริงนะทุกคนมันจริงนะหนิงไม่ได้ศึกษาใจคอหรือว่าไม่ได้ศึกษานิสัยใจคอกับผู้ชายก่อน ก็คือพอได้ยินว่าผัวประเทศผัวเมืองนอกเมืองนาอะไรแบบเนี้ยหนิงก็เอาหนิงก็เลือกที่จะเอาเลยใช่ค่ะมีคอมเมนต์อยู่เนาะหนิงก็เลือกที่จะเอาใช่หนิงยอมรับเพราะว่าหนิงก็ยอมรับว่าหนิงอยากมั่งอยากมีเนาะอยากดีดอยากถีบตัวเองขึ้นมาแบบจะได้ร่ำรวยหรือว่ามีเงินบ้างอะไรแบบนี้ส่งให้ลูกบ้าง ส่งให้ทางครอบครัวบ้างไอ้นั้นมันเป็นความคิดของคนบ้านนอก หรือคนเฒ่าคนแก่อย่างหนิงอะไรประมาณนี้ทุกคนความคิดแบบบ้านนอกอย่างหนิงนะทุกคนแต่ต้องยอมรับก่อนนะว่าอาจจะเป็นเฉพาะที่หนิงคนเดียวไม่อาจจะไม่รวมกับคนอื่นอะไรประมาณนี้ทุกคนอาจจะเป็นเฉพาะที่หนิงคนเดียว อย่าไปก้าวก่ายว่าเป็นสาวไทยนะทุกคนจ๋าเอาแบบหนิงคนเดียวเนาะ ที่แบบว่าพอได้ผัวฝรั่งหรือว่าได้ยินผัวฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยหนิงก็อยากได้แบบ ตัวสั่นอะไรแบบนี้อันนี้เรื่องจริงค่ะหนิงอยากได้จริงๆเนาะมันก็ยอมรับแหละว่าเป็นเด็กบ้านนอกแล้วเราแบบเคยได้ยินแต่คนอื่นพูดอะไรแบบเนี้ยว่าโอ้ได้ผัวฝรั่งอย่างงู้นอย่างนี้อะไรแบบเนี้ยแล้วมันมั่งมีอะไรแบบเนี้ยเราก็เลยอยากได้ไงเข้าใจป้าทุกคนจ๋าแล้วทีเนี้ยต่อไปหลายๆคนก็จะบูลลี่ว่าหนิงพูดแต่ซ้ำเดิมๆอันนี้ก็เรื่องจริงคือหนิงไม่ได้เขียนสคริปต์เลยทุกคน หนิงไม่ได้เขียนสคริปต์หนิงเป็นคนที่เล่าเรื่องไม่ค่อยเก่ง แต่พูดเรื่อยๆเปื่อยๆเนี่ยก็คือได้อะไรประมาณนี้ทุกคนจ๋าหนิงเป็นคนที่ entertain เพื่อนได้ แต่ว่าเป็นคนที่พูดไม่ค่อยมีเนื้อสักเท่าไหร่ อันนี้ต้องขอขมาเพื่อนๆด้วยเนาะที่ว่าไม่ค่อยมีน้ำไม่ค่อยมีเนื้อสักเท่าไหร่ ก็คืออย่างนี้ทุกคนหนิงเป็นโรคประจำตัวด้วยเนาะคล้ายๆจะเป็นอัมพฤกษ์เป็น stroke อะไรประมาณนี้เป็นนะหนิงไม่แต่ไม่รู้ว่ายังไง คือจริงๆอ่ะหนิงต้องผ่าตัดสมองตรงนี้เว้ยทุกคนแต่ว่าหนิงไม่ผ่าหนิงกลัวเนาะทุกคนหนิงอยู่คนที่นี่คนเดียวหนิงกลัว แต่ผัวนะพยายามจะให้หนิงไปผ่าแหละแต่หนิงไม่ผ่าเนาะประมาณนั้นนะ แล้วก็มาพูดถึงเรื่องตัวเองละกันเนาะก็เป็นพนักงานเด็กพนักงานโรงงาน พออยากได้ผัวฝรั่งก็เขาติดต่อให้หนิงก็มาเลย โดยที่ไม่ได้ศึกษานิสัยใจคอผัวเลย แล้วก็ไม่รู้ว่าผัวนี่มีเมียกี่คน แต่ว่า ด้วยความที่ว่า เราเนี่ยคิดแหละว่าเขามีเมียแล้วรู้แล้วเราว่าเขามีเมียแล้วแต่เขาเพิ่งเลิกกันเขามีเมียแล้วอายุ60แล้วเนาะก็จะไม่รู้ได้ไงใช่ปะแต่ตอนหนิงมานะคะอายุ50กว่าไง หนิงก็มาแต่งกับเขาอะไรแบบเนี้ยแต่เห็นแรกๆอะคือแกก็ดีนะแกดีแกเป็นคนที่อ่อนโยนนิสัยดี ใช่เลยแหละอะไรสำหรับเราอะไรประมาณนี้นะผู้ชายคนนี้ใช่เลยขออย่างเดียวไม่ตบไม่ตีเราก็พอแต่ว่าขอให้เขาแบบมีใจอบอ้อมอารีนิสัยดีกับเราแค่นั้นพอที่หนิงสิ่งที่หนิงต้องการนะตอนนั้นนะ แต่พอทีเนี้ยเราไม่ได้ศึกษาไงเราไม่รู้ไงว่าแกน่ะเคยมีเมียมาแล้ว2คนอะไรแบบเนี้ยใช่ป่ะทุกคนเมียคนแรกก็มีลูก2เมียคนที่2ก็มีลูก2อะไรแบบเนี้ยแต่เมียคนแรกอ่ะคือพอหนิงไม่อยู่อ่ะเขาก็ไม่ได้มาก้าวก่ายหรืออะไรหนิงมากนะแต่แรกๆนะแรกๆแต่พอหลังๆไปก็เริ่มแบบก้าวก่ายอะไรขึ้นมาเกิดขึ้นอะไรแบบเนี้ยเมียสองก็เหมือนกันนะทุกคนเขาก็จะส่งลูกให้เขามาเป็น spy แล้วก็เมียสองก็จะแบบมาก้าวก่ายเราบ้างอะไรแบบเนี้ยมาขอยืมเงินบ้างยังติดต่อยังคุยกันบ้างกับผัวเรานะคนปัจจุบันเนี้ยแรกๆเราก็โอเคแหละ แรกๆก็คือโอเคพอนานๆไปเริ่มนานๆไปเราก็เริ่มจะไม่โอเคใช่ไหมทุกคนจ๋าเพราะว่าเราเป็นเมียคนที่3แต่หนิงอยากจะบอกว่าหนิงมาแต่งที่ประเทศตุรกีเนี่ยหนิงแต่งงานถูกต้องตามกฎหมายนะจ๊ะทุกคนหนิงไม่ได้แย่งของของใครนะ คำว่ามาเป็นเมียที่3เนี่ยเป็นเมียคนที่3นะไม่ใช่เมีย3นะทุกคน ประเทศตุรกีสามารถมีกี่ร้อยเมียก็ได้ขอให้คุณ ทางด้านกฎหมายขอให้คุณเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็หย่ากันไปก่อนแล้วค่อยเซ็นกับคนอื่นได้นะทุกคนไม่สามารถที่จะเซ็นซ้ำซ้อนได้เหมือนที่ประเทศไทยนะทุกคนจ๋า และถ้าในทางด้านศาสนาใช่ค่ะมีเมียได้4คนนะทุกคนทางด้านศาสนานะ นี่ก็จะมาบอกตรงนี้ด้วยนะทางด้านศาสนาเขาสามารถมีเมียได้4คนนะทุกคนแต่ทางด้านกฎหมายได้มีเมียได้แค่1เดียวเท่านั้นนะสำหรับประเทศตุรกีนะคะทุกคนจ๋าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวหนูขอบคุณทุกคนมากที่เป็นห่วงนะคะทุกคนว่าให้เรากลับบ้านเถอะอะไรประมาณนี้มีหลายคอมเมนต์เนาะ ประมาณนั้นหนิงก็มาแต่งกับแกแล้วก็คือหนิงไม่รู้ด้วยว่าแกมีเมียกี่คนมาแล้วอะไรแบบนี้เราก็ไม่ได้สนใจนะเราคิดว่าเลิกกับเมียแค่คนเดียวอะไรแบบนี้เท่านั้นเองเราก็ไม่ได้คิดอะไรอะไรประมาณนี้เนาะเดี๋ยวจะมีคนว่าหนิงเล่าวนไปวนมา <laughs> นะทุกคนเอาเป็นว่านั่นแหละ คือเลิกไปแล้วอะไรประมาณนี้ทุกคนจ๋าแล้วกลับมาก่อนเนาะก็เลิกกันกับเมียคนที่2ไปหนิงก็มาแต่งคนหนิงเป็นเมียคนที่3แค่นั้นเองเนาะไม่มีปัญหาอะไรแต่แรกไม่มีปัญหาอะไรเลยแต่พอพักหลังๆมาเนี่ย มันก็เริ่มมีระหองระแหงกันเพราะหนิงรับไม่ได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นเมียเขาหรืออะไรเขาเงี้ยหนิงรับไม่ได้เพราะเราไม่เคยเจอคือเลิกกันไปแล้วทำไมไม่เลิกกันไปแต่ยังคงติดต่อกันอยู่อะไรประมาณเนี้ยทุกคนจ๋ามันก็เลยทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยดีกับผัวเราสักเท่าไหร่อะไรแบบเนี้ยแต่จริงๆแล้วผัวหนิงอะนางก็รักหนิงแหละนางรักหนิงนางก็ support หนิงอยู่เขาพร้อม support เราไงทุกคนเข้าใจป้ะแต่เขาไม่พร้อม support ครอบครัวเราแค่นั้นเองเป็นบางคนนะเป็นบางบ้านบางบ้านเขาก็ support ครอบครัวบางบ้านเขาก็ support ทุกสิ่งทุกอย่างเลยบางบ้านก็ไม่ support อะไรทุกคนจ๋า แฟนหนิงเนี่ยเขาก็รักหนิงแหละแกก็รักหนิงนะทุกคนจ๋าไม่ต้องมาตำหนิหนิงนะว่าโอ้เขาจะเอามึงเหรออีคางคกอะไรประมาณเนี้ยเขาจะมาเลี้ยงมึงมาเป็นคุณนายเหรออะไรประมาณเนี้ยมีหลายคนเนาะตำหนิหนิงแบบทางลบเยอะมากหนิงไม่รู้ว่าทุกคนนะดูคลิปจนจบหรือเปล่าหรือฟังให้เข้าใจไหมแต่ว่าหนิงก็อาจจะพูดไม่ค่อยเข้าใจด้วยก็เลยทำให้หลายๆคนแบบ เออ กูบ่เข้าใจอ่ะมึงเว้าหยังเออบอกไปวนมามีแต่น้ำบ่มีเนื้ออหย่างประมาณนี้นะทุกคนจ๋าแนะนำหนูได้นะทุกคนจ๋าหนิงอยากให้ทุกคนแนะนำหนูได้แต่ว่าแนะนำหนูเบาๆหน่อยอย่าแรงหลายเออหนูจะรับไม่ได้ <laughs> หนูอยากหนูด่าไหมจ้ะเออหนูก็หนิงก็เป็นคนที่ไม่ค่อยดีนะหนิงก็ชั่วมาก่อนอะไรแบบนี้หนิงก็เข้าใจเนาะเราก็ไม่ได้เป็นคนดีอะไรพอที่จะให้เขามาเป็นคุณนายอะไรแบบนี้นะทุกคนจ๋าหนิงเข้าใจอยู่เพราะฉะนั้นแล้วหนิงก็พยายามแบบทำตัวหรือปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นอะไรแบบเนี้ยแต่ในสิ่งที่หนิงมาพูดในวันนี้ก็คือหนิงอึดอัดหนิงโมโหก็คือลูกเขามาอยู่ที่นี่หลายเดือนไงทุกคนมันเลยทำให้เราอึดอัดรู้สึกอึดอัดเพราะว่าเขาสกปรกอะไรแบบเนี้ยหนิงก็สกปรกเหมือนกันแหละแต่คือ เข้าใจไหมเด็กเด็กเด็กเมืองนอกเมืองนาเด็กฝรั่งเด็กแขกอะไรแบบเนี้ยเขาจะกลายเป็นแบบนั้นอ๋อแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งเนาะ มีหลายๆคอมเมนต์บอกว่าตุรกีไม่ใช่ฝรั่งอะไรแบบเนี้ยคืออย่างนี้ทุกคนหนิงความคิดหนิงเองนะถ้าเกิดเป็นต่างประเทศไทยต่างบ้านต่างเมืองหนิงก็เรียกฝรั่งหมดแล้วเนาะเออนอกจากข้างเคียงบ้านข้างเคียงเราอะไรแบบนี้เนาะเออถ้าเป็นฝรั่งเมืองนอกเมืองนาอะไรอย่างเงี้ยหนิงก็จะเรียกฝรั่งหมดแหละเออหนิงไม่ได้แบบจะต้องไปจำกัดว่าเขาเป็นเติร์กหรือว่าเป็นอะไรเอาจริงๆอ่ะคือหนิงรู้อยู่ว่าตุรกีอ่ะไม่ใช่แขกเนาะตุรกีไม่ใช่ฝรั่งตุรกีไม่ใช่แขกเขาเป็น ชาวเติร์กนะทุกคนจ๋าเขาเป็นสัญชาติพันธุ์เติร์กเนาะประเทศตุรกีเนี่ยเออหนิงรู้อยู่นะทุกคนจ๋าแต่ว่าหนิงก็ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาแบบตำหนิหรือชมคลิปหนิงอะไรแบบนี้นะทุกคนจ๋าไม่ต้องตำหนิแรงนะทุกคนไม่ต้องตำหนิแรงเดี๋ยวกูจะหลุดนะทุกคน <laughs> เดี๋ยวหนิงจะหลุดนะทุกวันนี้หนิงก็โอเคอยู่หนิงพยายามทำใจอยู่ว่า ให้มันผ่านช่วงเวลาที่แบบทั้งเมียเขาทั้งลูกเขาอะไรแบบนี้หนิงก็พยายามทำใจอยู่เนาะทุกคนจ๋าเออพยายามทำใจมันก็เศร้าแหละมันมีใครบ้างที่ไม่คิดอะไรแบบเนี้ยเมื่อผัวตัวเองกลับไปคุยกับเมียคนที่หนึ่งคนที่สองอะไรแบบเนี้ยมันก็ต้องคิดใช่ไหมทุกคนจ๋าไม่ใช่ว่ามีใครหรอกที่ไม่คิดเนาะเออหนิงก็เป็นอีกคนนึงที่หนิงก็ต้องคิดอะไรแบบเนี้ยมันก็แค่นั้นแหละหนิงเองก็เหมือนกันไม่ต้องบอกนะว่าหนิงทำไมไม่ศึกษาหนิงอะมาเล่าประสบการณ์เนี่ยอยากให้สาวไทยหลายๆคนที่ต้องการมาแต่งงานกับคนตุรกีฟังนะทุกคนนี่คือจุดประเด็นสำคัญเลยที่หนิงอะพยายามทำคลิปมาตลอดทุกคลิปนะหนิงอยากให้สาวไทยหลายๆคน ที่จะมาแต่งงานกับผู้ชายตุรกีให้ดูเคสหนิงเป็นตัวอย่างซึ่งเคสของหนิงเนี่ยหนิงไม่ได้ศึกษาใจคอกันก่อน คือเขาแค่โทรไปแล้วก็ติดต่อให้คือหนิงก็เอาเลยทุกคนเข้าใจปะในจุดประสงค์ของหนิงณวันนี้ที่หนิงมาทำคลิปตั้งแต่แรกเริ่มจนจบเนี่ยหนิงอยากให้สาวไทย ศึกษาดีๆไต่ตรองดีๆอย่ามารีบเหมือนหนิงเพราะว่าบางครั้งบางทีมันไม่ได้สวยหรูทุกคนเสมอไปหรืออาจจะไม่ได้เจอดีๆอย่างหนูนี่หนูก็ยอมรับว่าหนูเจอดีนะเจอดีอยู่เพียงแต่ว่ามันอึดอัดแค่เรื่องครอบครัวเขาเฉยๆเรื่องเมียเก่าเขาเฉยๆนะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้ว นี่ไม่ได้มีจุดประสงค์อะไรเลยนะที่มันเล่าเนี่ย เพราะว่ามันเป็นดราม่านะทุกคนทุกคนเห็นไหมเข้ามาคอมเมนต์ด่าหนิงบ้างอะไรบ้างอะไรแบบเนี้ยเออจริงๆแล้วหนิงอยากให้ทุกคนได้มาดูคลิปหนิงเป็นตัวอย่าง ว่าหนิงออกมาบอกสาวไทยทุกคนนะว่าถ้าเกิดมาแต่งงานกับคนตุรกีแล้วคุณจะเจออะไรบ้าง ในบางบ้านในบางบ้านก็เจอบางบ้านก็ไม่เจออะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาดราม่าหนิงค่ะ แต่ดราม่าก็ได้นะหนิงชอบทุกคนอย่าเขียนด่าอะไรเนี่ยก็เขียนได้เลย วันเนี้ยและอย่างนะ วันนี้หนิงก็แต่งหน้าสุดๆแล้วนะ หนิงแต่งได้แค่นี้แหละ และอีกอย่างหนึ่งนะไอ้คำว่าประมาณเนี้ยหนิงก็มันคนมันเคยเนาะมันต้องมีเอกลักษณ์ไงแล้วก็คำพวกเนี้ย มันติดทุกคนพี่น้องมันติดทุกคนถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เขียนสคริปต์อะเข้าใจปะหนิงพูดแบบเรียวๆเลยหนิงทำอะไรหนิงก็ทำแบบเรียวๆเลยนะทุกคนจ๋าก็คือชีวิตจริง เราไม่ได้มาโกหกหลอกลวงประชาชนไม่ได้โกหกใครอะไรแบบเนี้ย เพราะว่าหนิงอยากทำให้ทุกคนได้เห็นเลยว่าเนี่ยมันคือชีวิตจริงของเรานะอะไรแบบเนี้ยเรียวๆเลยอะไรแบบเนี้ยเข้าใจปะพูดก็พูดเรียวๆเลย ไม่ได้มาต่อเติมเติมไข่อะไรแบบเนี้ย ไม่ได้มีสคริปต์อะไร แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากดูแบบหนิงสร้างภาพหนิงก็ทำได้นะ แต่ว่ามันก็จะดูได้แค่คลิป2คลิปแค่นั้นเองเพราะหนิงสร้างภาพไม่ได้ แต่ว่าจะต้องมาสวยหรูหรือว่าผัวรักกูดีหรือว่ากูมีเงินใช้อะไรแบบเนี้ย มันไม่ใช่ชีวิตจริงของเราไงทุกคน มันไม่ใช่ชีวิตจริงนะหนิงก็เลยไม่สามารถที่จะทำได้ หนิงทำได้คือเป็นส่วนตัวจริงของหนูเอง และจริงๆหนิงไม่ได้พูดเพราะอย่างนี้นะทุกคน ตัวจริงหนิงเองไม่ได้พูดเพราะขนาดนี้นะเผื่อหนิงจะทำคลิปได้แต่ละคลิปเนี่ยนะทุกคนจ๋าหนิงต้องพยายามอดทนอดกลั้นที่ <laughs> เพราะหนิงเป็นคนพูดไม่ค่อยเพราะ หนิงพูดไม่เพราะหนิงก็ต้องมาเวลาหนิงมาทำคลิปเนี่ยหนิงก็ต้องฝืนธรรมชาติตัวเองนิดนึงต้องพูดเพราะเพราะว่าหนิงทำคลิป จริงๆแล้วหนิงก็อยากพูดแม่งเอ้ย <laughs> อะไรประมาณเนี้ยเข้าใจปะอย่างวะแม่งเอ้ยอะไรประมาณเนี้ยเข้าใจความรู้สึกถูกปะแต่ว่าหลายๆคนก็บอกว่าอย่าพูดไว้ได้ไหมอะไรแบบเนี้ยแล้วมันไม่เพราะมันเป็นภาพลักษณ์อะไรแบบเนี้ย คือเอาตรงนะภาพลักษณ์ของหนิงอะคือมันเป็นคนที่แบบสบายๆไงไม่ได้มาดัดจริตไม่ได้มาสร้างภาพว่ากูมาอยู่เมืองนอกเมืองนากูต้องกินหรูอยู่แพงไม่ใช่นะทุกคนครอบครัวหนิงคือเป็นครอบครัวที่แบบค่อนข้างปานกลาง ไม่ได้รวยแล้วก็ไม่ได้ยากจนอะไรแบบเนี้ยมันคือมันพออยู่ได้ปานกลางอะทุกคนชีวิตหนิงเองก็เหมือนกันหนิงไม่ชอบแต่งตัวไงทุกคนหนิงไม่ชอบแต่งตัวนอกจากว่าหนิงจะไปงานหนิงถึงจะแต่งตัวนะทุกคนเวลาออกไปงานอะไรแบบเนี้ยเราถึงจะให้เกียรติครอบครัวหรือว่าให้เกียรติตัวเองแค่นั้นเอง แต่ว่าถ้าอยู่ในพื้นที่ปกติหรืออยู่บ้านหรืออะไรแบบเนี้ยหนิงก็จะใส่เสื้อยืดกางเกงธรรมดาขาสั้นกางเกงเสื้อผ้าหนิงก็ขาดด้วยซ้ำแบบนี้ คือมันเป็นชีวิตจริงหนิงอะหนิงไม่อยากโกหกทุกคนถ้าเกิดโกหกมันก็ต้องโกหกตลอดไป ถ้าเกิดสร้างภาพหนิงก็ต้องสร้างภาพตลอดไปมันทำให้เราเหนื่อย เพราะฉะนั้นแล้วสาวๆจ๋าหนุ่มๆขา ตอนนี้ชีวิตหนิงอะก็พอโอเคก็โอเคดีอยู่มันก็พอชื่นมื่นแหละมันมีบ้างช่วงเวลามีความสุขกับไม่มีความสุขเนาะทุกคนจ๋ามันก็มีปะปนกันไปใช่ปะไม่ว่าชีวิตใครก็แล้วแต่แต่โดยรวมแล้วจุดประสงค์ของหนิงในวันนี้ที่หนิงออกมาพูดก็คือหนิงอยากให้สาวไทยที่ต้องการแต่งงานกับผู้ชายตุรกีได้มาดูคลิปหนิงเป็นตัวอย่าง ว่า การที่รีบแต่งงานแล้วไม่ศึกษานิสัยใจคอไม่ดูดีๆ จะเกิดปัญหาอะไรบ้าง อย่างเช่นของหนิงเข้าใจปะเออ มันจะเจออะไรบ้างในแต่ละวันหรือเจออะไรบ้าง ถ้าเกิดเราไม่ศึกษากันอะไรแบบเนี้ยหนิงแค่อยากจะออกมาพูดแค่แบบนี้แค่นั้นเองนะทุกคนจ๋าในจุดประสงค์ของหนิงวันนี้ แล้วก็ที่ทำคลิปตลอดมาเนี่ย ให้หนูอยากให้ทุกคนไปย้อนดูได้เลยว่าหนูทำคลิปมาแบบไหน เออว่าเกี่ยวกับผู้ชายตุรกีอยากให้ดูดีๆสาวไทยอะไรแบบเนี้ย หนูจะ ทำให้ดูอ่ะเออเพราะสาวไทยเนี่ยชอบแบบรั้นแล้วก็อยากได้ผู้ชายตุรกีก็คือ คิดว่าเขาร่ำรวย คิดว่าอะไรแบบเนี้ยหลายๆอย่าง เออนะจุดประสงค์ของหนูวันนี้นะทุกคนจ๋าเออหนิงก็ไม่มีอะไรมากหนูแล้วก็หนิงอยากให้ทุกคนฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้พวกหนูด้วยนะเออวันไหนว่างๆหนูจะเอาตาแก่เนี่ยออกเออเอาผัวหนิงเนี่ย มานั่งคุยมานั่งถามเนาะว่าเออรักหนูไหมหนูก็อยากรู้เหมือนกัน <laughs> นางก็รักหนูแหละนะทุกคนจ๋าเออนางก็ support หนูแหละแค่นั้นเองเนาะแล้วก็ใคร สุดท้ายนี้ใครที่อยากสั่ง Evil Eye หรือกำไลข้อมือหรืออะไรต่างๆนานาสั่งหนิงได้เลยนะคะทุกคนจ๋าสั่งหนิงได้เลย แล้วก็ใครอยากรู้เกี่ยวกับเอกสารการแต่งงานทักหาหนิงได้เลยนะคะ ทุกคนมีค่าบริการนิดหน่อยนะคะ ไม่เยอะแล้วก็ใครอยากส่งดอกไม้ส่งของขวัญก็บอกหนิงได้เลยนะคะ หนิงยินดีรับทำค่ะ ก็คือช่วยหนิงด้วยนะคะ ทุกคนจ๋าทำมาหากินเนาะทุกคน <laughs> ทำมาหากินเล็กๆน้อยๆช่วยเหลือตัวเองไปแล้วก็พอมีเงินได้ส่งลูกส่งเต้าสงสารหนูหน่อยนะทุกคนจ๋าที่หนูออกมาพูดคลิปเนี่ยก็คืออยากให้ทุกคนสงสารแล้วก็ดราม่าด้วยนะทุกคน <laughs> มาดราม่าเยอะๆกันหนูชอบเออมาสร้าง engage ให้หนูหน่อยนะทุกคนจ๋า <laughs> เอาตรงๆแบบนี้ละสูเออเข้าใจบอเออไม่ใช่มาด่ากูลายสูกูศูนย์ว่ะเออ ถ้าเกิดมันคอมเมนต์น่ะคอมเมนต์ตำหนิให้หนิงปรับปรุงได้นะทุกคนจ๋าแต่จะด่ากูแห้งหลายกูคันแขวเออเดี๋ยวกูสิด่ากลับเออคันด่ากูคันกูด่ากลับเนี่ยรับให้ได้เด้อสาว <laughs> วันนี้ขอบคุณมากค่ะทุกคนจ๋าฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามหนิงด้วยนะคะ แล้วก็ใครมาดูยันจบนะ ทุกคนใครดูยันจบนะ ฝากไปติดตามเพจหมูเถื่อนตุรกีได้นะคะ ทุกคนจ๋า เนาะแล้วก็อินสตาแกรมก็มีนะทุกคนแต่ว่าหนิงขึ้นแบบไอ้นี่ไม่เป็นไหมจ้าหนูพยายามทำแล้วแต่หนิงขึ้นไม่เป็นยังไงแล้วคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะ ที่ไม่ความสนใจในชีวิตของพวกเราเนาะหนิงชอบมากเลยขอบคุณทุกคนมากเลย แล้วก็ฝากมาคอมเมนต์เยอะๆนะทุกคนจ๋าคอมเมนต์เยอะๆนะ แล้วก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หนิงด้วยขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย